บทที่สามเกิดอะไรขึ้นพี่ยวน เซียวหัวถามเขาที่ดูมึนงงขณะจ้องไปที่ท้องฟ้า อ้อ ประกาศ เขาชี้ไปที่คำพูดบนท้องฟ้า ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ เธอพูด หือ เธอมองไม่เห็นคำพูดบนท้องฟ้าหรอ เธอส่ายหัว ทำให้ยวนต้องครุ่นคิด บางที เอ็น พี ซี อาจจะมองไม่เห็นการแจ้งเตือนของเกม ศิลปะลับแห่งสวรรค์ ระดับเทพ ระดับความเชี่ยวชาญ หนึ่ง คำอธิบาย มี เก้า ขั้นตอนสวรรค์สำหรับศิลปะลับแห่งสวรรค์ แต่ละขั้นตอนใหม่จะปลดล็อกความสามารถใหม่ ศิลปะลับแห่งสวรรค์ขั้นแรก เทคนิคกลืนกินสวรรค์ ระดับเทพ ระดับความเชี่ยวชาญ หนึ่ง คำอธิบาย ดูดซับ ห้า พลังชีต่อวินาที สามารถเปิดใช้ได้เฉพาะขณะนั่งในท่านักเกลาอ๋อ เซียวหัว พลังชีคืออะไร ยวนตัดสินใจถามเธอ ซึ่งเขาเชื่อว่ามีความรู้มากกว่าเขาเกี่ยวกับโลกนี้ พลังชีคือแก่นแท้ของโลกนี้ เป็นสิ่งที่ผู้คนใช้ในการเพาะพันธุ์ การเพาะพันธุ์สินะ ชายชราคนนั้นพูดแบบเดียวกัน ให้ผมลองนี่ดู เขาหลับตาและจัดท่าให้นั่งในท่านักเกลาก่อนเปิดใช้ทักษะ ดิ้ง คุณได้เพาะพันธุ์เป็นครั้งแรก ปลดล็อกประสบการณ์พลังชี ห้าทับห้า ศูนย์ ศูนย์ สิบทับห้า ศูนย์ ศูนย์ สิบห้าทับห้า ศูนย์ ศูนย์ ประสบการณ์พลังชีของเขาเพิ่มขึ้น ห้า ทุกวินาทีที่เขาเพาะพันธุ์ นอกจากนี้เมื่อเขาเปิดใช้เทคนิคกลืนกลิ่นสวรรค์ การหายใจของเขาก็เป็นธรรมชาติที่สงบและมีจังหวะ และร่างกายทั้งหมดของเขารู้สึกสดชื่น เกือบราวกับว่ามันกำลังหายใจผ่านทุกรูขุมขนที่มีอยู่ ภายในไม่กี่นาที ยวนก็รู้สึกว่าร่างกายทั้งหมดของเขาระเบิดด้วยความรู้สึกเย็นสบาย เกือบเหมือนว่าเขาถูกโยนลงในสระน้ำเย็นในวันที่ร้อน คุณได้สำเร็จในการทำลายตรวนมนุษย์ กลายเป็นศิษย์วิญญาณขึ้น สถานะทั้งหมดเพิ่ม หนึ่งร้อย สิ่งที่ผมต้องทำคือนั่งที่นี่และเพาะพันธุ์เพื่อแข็งแกร่งขึ้นในเกมนี้ น่าเบื่อจัง ยวนคิดกับตัวเองไร้เดียงสา แต่มันรู้สึกสบาย เกือบเหมือนกับผมกำลังผ่อนคลายในอ่างอาบน้ำอุ่นหรืออะไรทำนองนั้น ชื่อ ยวน การเพาะพันธุ์ ศิษย์วิญญาณ ระดับแรก มรดกไม่มี สายเลือดไม่มี รูปร่าง รูปร่างกลั่นสวรรค์ ความแข็งแกร่งทางกาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ความแข็งแกร่งทางจิต สามร้อยเจ็ดสิบห้า ความแข็งแกร่งของวิญญาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ การป้องกันทางกาย หนึ่งร้อยสิบ การป้องกันทางจิต หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ยินดีด้วยที่กลายเป็นนักเพาะพันธุ์พี่ยวน เสี่ยวหัวพูดกับเขาด้วยรอยยิ้ม อ๋อ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอเสี่ยวหัว ผมขอบคุณเธอ งั้นมาเล่นต่อกันเถอะ เธอลุกขึ้นโดยมีลูกบอลอยู่ในมือ แล้วพร้อมที่จะโยน ยวนยิ้มขม แต่เขาไม่ปฏิเสธและเล่นจับเธอต่อไป น่าแปลกที่เมื่อเขาลุกขึ้น ความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่เขามีเมื่อสักครู่หายไป เขาได้ฟื้นฟูพลังงานที่หมดแรงทั้งหมด ในขณะที่เขากลายเป็นนักเพาะพันธุ์ ทั้งคู่เริ่มเล่นอีกครั้ง แต่ความเร็วของลูกบอลที่ถูกโยนดูเหมือนจะเร็วกว่าก่อนหน้านี้มาก หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ยวนจะค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเซียวหัว และพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในการเดินทางการเพาะพันธุ์ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ สี่ ความลับของเซียวหัว ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป